สมมาตร สมมาตร สมมาตรอย่า stack ตัวละครเลยเว้ย Alice กู สีตามันไม่สมมาตรเลยสักนิด ใครที่เปิดน้อง Alice มาแล้วไม่รู้จะปั้นหรือเล่นยังไง ตามมาดูครับ แต่ก่อนอื่นเลย stack ตรงนี้ของ Alice จะเรียกว่า Base and Kill สามารถเก็บได้ สามร้อย แต้ม ใช้สลับชาร์จโจมตี เพื่อเล่นปฏิกิริยา Assault แบบพิเศษ แต่ต้องชาร์จครบ สาม ขั้นนะครับ ชาร์จ หนึ่ง ชาร์จ สอง เนี่ยมันจะไม่ติด ทีนี้มาปั้น stack ตัวละครให้น้องกัน stack อย่างต่ำสำหรับผมเลยจะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ W Engine ที่แนะนำถ้าหากไม่มีประจำตัวจะเป็นของเจนหรือเกตก็ได้ครับ แต่ถ้าหากงบน้อยแนะนำว่าเป็นสี่ดาวอย่าง Whipping Gemini ยังดีเหมือนเดิมครับดีที่ใส่ สี่ เซตเนี่ยจะเป็นแฟงเมทอนส่วน สอง เซตที่เหลือจะเป็นไพทอนเมโลดี้ครับ เพราะเธอเนี่ยสามารถแปลงค่าควบคุม Anomaly ของเธอมาเป็นค่าชำนาญเพิ่มเติมนั่นเองจาก passive อันนี้ ออฟหลักของดีแต่ละช่องตามนี้เลย ส่วนเรื่องของการจัดทีมก่อนอื่นให้ทุกคนจับคู่ Alice กับเพื่อนสนิทของเธออย่าง yuzuha ไว้ก่อนเลย เพราะถ้าหากไม่ได้ด้วยกันแล้วแล้วก็ damage มันจะเบาหน่อยๆ ส่วนอีกตัวเนี่ยจะใส่เป็นวิเวียน yanagi เบอร์นิส เจน หรือ miyabi ก็ได้ครับ เพราะ Alice สามารถจุด Disorder ได้เร็วมากๆ คล้ายๆกับ yanagi เลย ส่วนวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับถ้า stack Base and Skill ของ Alice เต็ม สาม ช่องให้เราชาร์จครับ เต็มอีกทีก็ชาร์จครับ แต่ถ้าอยากให้ Alice รำแบบมันๆแล้วแล้วก็ลองเล่นทีมนี้ดูครับ miyabi Alice และ skip แอนิเมชันโดยการเปลี่ยนตัวละครดูครับ Alice เนี่ยก็ยังรำเหมือนเดิม ไม่เชื่อ ลองดู
夢で高く飛んだ体はどんな。